สวัสดีครับเพื่อนๆพืนทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กับ c o ยม m สเตอรนะครับคลิปที่2แลละที่ผมก็จะมาเอาคืนกาลินนะครับผมก็เติมมา1 6 7 7 5สปินนะครับก็คือผมจะเอาคืนให้ได้เลยนะครับผมเนี่ยแบบโมโหมากที่เขาเนี่ยมาแบบมาแก้งผมนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะตามป้นตามตีเขาเหมือนเดิมนะครับไปชมกันเลยทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับฮ่าลิลลี่<ๆ>เดี๋ยวเราวัดกันยาวๆลิลลี่ sang ban cả ha cung chung sang gòn sang gòn đéo hãi mệt sang ban mệt lê <c oughs> อ่าได้ขโมยลิลีล่คืนละเสียดายกดแค่คูณหตีบ้านไม่ได้ก็ขโมยตังค์แล้วกันนะเพื่อนเลฟการ์ดขาดอะไรบอกนะั้นเดี๋ยวส่งให้อ๋อเวลาได้ขโมยก็ได้ขโมยแค่ล้านกว่าบาทเนี่ยนะ้อก็เกินไป <c oughs> ได้มาสิบล้านกว่าบาทเอง อุ้ยโหนอยเดว์วอยี่สิบเจ็ดล้านคูณนี้ต้องมาแล้วทุกคนคูณสองร้อยต้องมาแล้วครับหิวครับหิวโลบครับโลบคูณสองร้อยครับบอกเลยคูณสองร้อยครับผมกดคูณสองร้อยครับคุณผู้ชมอ้โหเขาสร้างบ้านหนีผมไปละอันนี้บ้านใครไม่รู้ว่าฟาดไปก่อนแนละ้วกันโอ้ติดโลกเย็ดเปยดสิบว่าล้นลานถ้าเราได้คูณสองร้อยคุ้มมาวะสิบว่าล้านก็เอาวะขอให้มันออกสิบเจ็ดล้านแล้วเนี่ยหมูออกมาหน่อยหมูหมูสามตัว หมูสามตัวออกมา้วยหมูหมูต้องหมูต้องมาแล้วในยี่สิบเ็ดล้านแล้วเนี่ยหมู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 มาหน่อยหมูขอร้องละครับขอรอบเดียวคิดาเมจคิดอีเข้าคิขอคิดหน่อยขอคิขอคิดหน่อยหมูโอ้โหหมูไม่มาไปละอุย๊ยลิลลี่ลินยี่ยี่ยสองล้านทุกคน <Yeah. S 1> เราจะกดคูณสองร้อยใส่ลินลี่ลิลลี่ oh. โอ้โหคูณสองร้อยผม ูณส0ผมจงออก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 หมูหมูไม่ออกเลยทุกคนเมกเอ้ยหมูไม่ออกเลยวะผมไม่ผมไม่สร้างบ้านด้วยผมจะเอาไอลินลี่เนี่ยผมจะขโมยตังให้มันเข็ดหมูหมูบอกให้หมูกูสุ่มจนเป็นพันล้านยังไม่ได้หมูเลยเฮ้ยแมงเอ้ยสุนเลยหัวด้านเจแอนก็ได้ครับ โอ้เจแอนไอรินมันเล่นมือถือเจแอนครับมันเอาเจาแอนมากันเนี่ย <c oughs> โอ้โหเดี๋ยวผมต้องไอ้นี้ก่อนทุกคน <c oughs> ผมมีพันกว่าล้านยังไม่ได้ตีไอรินยี่ยังไม่ได้ขโมยตังมันเลย <c oughs> ผมสร้างบ้านก่อนนะครับมีเป็นพันล้านเลยกด <c oughs> คูณ200ยังไม่ได้ตียังไม่ได้ทำไรลินลี่เลยครับศ <c oughs> ึกนี้มันช่างลําบากยากเข็นยิ่งนักขอสร้างบ้านก่อนละกันสุ่มจนพันล้านยังไม่ได้ขโมยทุกคนก็คิดดูดี 1,200ล้านสร้างได้ด่านเดียวแน่เลยเนี่ยได้กี่ด่านเนี่ยผมผมซุนเลยครับตอนนี้ผมซุนเลยเพื่อนน้องๆผมทําได้ครับโอ้โห43ล้านผมผมไม่สร้างละบ้านผมจะปนในลิน43ล้านทุกคนถ้าคูณ200ที่ผมบอกเลยครับร้องหูโอ้โห หมูเกือบออกสาตัวแล้วเมื่อกี้ทำให้ผมใจหายทำให้ผมใจหายมากทุกคนสี่สามล้านดูเห็นไหมมันล่อหน้าล่อตาผมขนาดไหนบ้านใครไม่รู้ขอตีไปก่อนแล้วกันนะครับขอโทษด้วยนะครับผมไม่ได้ตั้งใจครับผมเจ้าลินลี่เนี่ยโอ้ยหกร้อยกว่าล้านละต่อไปเลยผมเจ้าลินลี่ให้ได้ผมไม่หยุดหมูสามตัวเฮ้ยมา,มายนึกไม่ลินหมูสามตัวคูณสี่สิบสามล้าน <c oughs> ขุดอันแรกครับ โอ้โหย9ล้านครับคูณ200ร้นะครับคูณ200ร้นะครับเจ็ดล้านครับเดี๋ยวทุกคนดูอีก7ล้านครับแล้วสัตว์เลี้ยงอีกโดนเท่าไหร่อุ้ยอีกสิล้านเป็นเท่าไหร่กี่ล้านเนี่ยโอ้โหทุกคนดูครับช็อตที่ผมรอคอยไปอย่างยาวนานผมรอเวลานี้มานานแล้วครับทุกคน หกล้านคูณสองเท่าไหร่อ้โหมื่นสองพล้านออวายก่อนอออ๋หมื่นสองพันล้านโอ้หมื่ oh 12, นสองพันล้านทุกคนโอโหดูรอเวลานี้มานานแล้ว มื่นสองพันล้านโอ้มีใครได้เยอะกว่าผมอีกไหมโอ้โยคลิปนี้ลง youtube ผมไม่หวังอะไรมากครับความสุขของน้องๆครับขอคนละหนึ่งพันไลค์ครับ <c oughs> สร้างบ้านก่อนครับ <c oughs> สร้างบ้านก่อนผมกลัวลิลลี่มันเติมแล้วขโมยคืนเดี๋ยวต้องสร้างก่อนครับไม่งั้นหายหมดแนะ่ <c oughs> มีใครได้เยอะกว่าผมอีกไหมมีใครเยอะกว่าผมอีกไหมหมื่นสองพันล้านอ <c oughs> <c oughs> ่านกี่ดานวะเนี่ยโอ้โหทุกคนดู หมื่นสองพันล้านครับทุกคนเฮ้ยการลินขโมยคืน uh ห้าสิบกว่าล้านทุกคนมันเริ่มมันเริ่มขโมยคืนละมันเริ่มขโมยคืนละผมต้องรีบสร้างละตอนนี้มันขโมยคืนห้าสิบกว่าล้านละแจ้งเตือนเข้ามาละมันเอาคืนมันเอาคืนผมต้องรีบผ่านด่านผมต้องรีบไปผมต้องรีบสร้างอย่างโดยเร็วอย่างโดยไวผมต้องรีบหนีก่อนมันมันขโมยคืนละตอนนี้มันขโมยคืนละโอ้โหมันมันเอาคืนละทุกคนมาเติมคืนละเร็ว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  ไม่ไหวแล้วช้าไม่ได้ครับช้าไม่ได้ต้องรีบสร้างทุกคนช้ากว่านี้ไม่ได้นะฮะมันเอาคืนแล้วมันเอาคืนละตีบ้านไม่ได้ก็ขโมยตังกันได้แหละครับสน <c oughs> e ุกด <sm> ีโอสร้างมันเลยฮะคุณผู้ชมโอ้หดูครับหมื่นกว่าล้านว้าว โอต้องรีบทุกคนต้องรีบไม่ได้ครับมันเอาคืนแล้วอะ่ะตอนนี้ช็อกไหมเป็นผมผมช็อกนะทุกคนหมื่นกว่าล้านนะทุกคนมันผมไม่คิดว่ามันจะมาผมเคยขโมยสูงสุดแค่แบบพันล้านนะครับอันนี้มันหลักหมื่นเลยครับหมื่นล้านคือมันเยอะมากเลยนะครับผมกล้าพูดเลยว่ามันเยอะมากๆคือคนโดนนี่แบบมีร้องอะ่ะไปครับสร้างครับสร้างตอนนี้เหลือเก้าพันล้านแล้วฮะ 1 2ื0 0สล้านโอ้โ oh, หประวัติศาสตร์ครับประวัติศาสตร์ครับประวัติศาสตร์ครับผมไม่เคยทําได้เลยสร้างสร้างลัวๆดีครับพี่ดีครับทุกคนสวัสดีครับ ขโมยแล้วอีกฝั่งตังจะติดลบหรือไงก็ <ST AN TI> e> คือมันเป็นแบบนี้ครับถ้าสมมติตอนนั้นลินถือเงินอยู่ประมาณ200ล้านถ้าผมขโมยได้หมื่นกว่าล้านผมก็จะได้ทั้งหมดของลินก็คือก็คือ200ล้านคือลินมีเท่าไหร่ผมจะได้เท่านั้นของลินอ่ะเข้าใจปะสมมติว่าผมมีเงินอยู่ประมาณ300ล้านอ่าตอนนี้อ่ะสมมตินะผมมีอยู่800 0ล้านถ้าสมมติลินขโมยได้หมื่นล้านอ่ะผมก็จะเสียแค่แค่หมดตัวครับ ผมไม่ได้เสียหมื่นล้านนะคือลินมีเท่าไหร่ก็คือลินจะหมดตัวจะเป็นประมาณนี้ครับมันอยู่ที่ว่านะตอนนั้นน่ะลินมีตังค์เท่าไหร่ถ้าลินลี่ถือเงินเยอะตอนนั้นลินลี่ก็สวยไปครับใช่ก็คือเอาง่ายๆคือเมื่อกี้ลินลินเหลือศูนย์บาทแน่นอนอนะ่ะเพราะว่าหมื่นกว่าล้านลินไม่น่ามีถึงอะ่เะเผื่อลินอาจจะถือประมาณสักสองสามร้อยล้านอาจจะหมดตัวอาจจะมีร้อนเรามาคูณร้อยด้วยตอนนี้ผมกด เมื่อกี้ผมกดคูณ200อยไปนะที่ผมได้ <c oughs> ผมกดคูณสองอไปทุกคนสร้างลยวนๆฮะ โสร้างเพลินเลยกี่ด่านวะเนี่ย เมื่อกี้พี่ลินมี43ล้านพี่ปนมา29ล้านก็เสียแค่29ล้านนี่พราะพี่ได้คูณ200ออันนี้ไม่แน่ใจนั่นเกมผีเถอะสองสารพี่ลินแล้วตอนมันตีบ้านพี่น้องๆไม่สงสารพี่หรอครับพี่ไม่จบครับพี่ไม่จบตอนนี้มันเงียบไปละมันไม่กล้าตีบ้านพี่แล้วมันน่าจะเคืองอะทุกคนตอนนี้ลินลี่เงียบเลยอะไม่ตีแล้วอรอบ้านผมอะ ลิลลี่ไม่ตีผมแล้วหรอลิลลี่จะจบแล้วใช่ไหมเรื่องของเราอ่ะเพื่อน ไปให้สุดพี่ครับผมยาวไปพี่เติมไปกี่บาทประมาณหมื่นกว่าครับเกือบส0 0หมื่นรวยจัดหมื่นล้านเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะเนี่ยธรรมดาครับทุกคนผมก็ไป่คิดว่ามันจะมีแบบนี้ผมเพิ่งเคยเจอเหมือนกันผมก็ผมก็ช็อกกับตัวเองเหมือนกันมื่อกนสุดจัดครับผมบอกเลย โหได้กี่ด่านเนี่ยหมื่นกว่าล้านนี่ได้กี่ด่านเนี่ยทุกคนผมสร้างมากี่ด่านแล้วเนี่ยมันได้กี่ด่านวะเนี่ยสป,ปินน่าจะหมดนะครับพี่ลินเนี่ยไม่สู้ก็ถอยไปครับไม่สู้ก็ถอยไปครับพี่ลินไม่สู้ก็ถอยไหมครับ <laughs> สงสารน่ะไม่น่ามาตีบ้านผมก่อนเลยครับใจรู้หรือเปล่าไว้ไม่บอกมา โอ้โห oh. ผ่านกี่ด่านครับเนี่ยได้หลายคลิปเลยวันนี้วันนี้ผมได้หลายคลิปเลยไอเกมเนี่ย ล่าสุดลินไม่จบนะครับลินมาขโมยตังค์ไปยี่สิบกว่าล้านนะครับล่าสุดลินลี่ไม่จบนะครับลินลี่ไม่จบกับผมนะครับทุกคนมีเถียงแล้วครับไปเติมมาแน่เลยเนี่ยผมดูจากทรงแล้วเนี่ยลินลี่ไม่จบกับผมนะครับลินลี่จะเอาต่อนะครับไปเติมมาแล้วครับลินลี่ ล่าสุดลิลลี่เพิ่งขโมยตังผมไปนะครับลิลลี่เถียงครับลิลลี่เถียงครับอยากโดนลิลลี่ตีบ้านจัง โอเคพอก่อนนะฮะทุกคนก็มันยังไม่จบกับผมง่ายๆนะครับนี่ฮะล่าสุดมันเพิ่งมาหวดบ้านเอ้ยเพิ่งมาขโมยตังผมไปอีกยี่สิบห้าล้านแล้วก็ยิมนะฮะยิมนะฮะจานเจิดนะครับก็ขโมยตังผมไปหกล้านน้องเลนปากแซบก็เอาของผมไปอีกสิบสามล้านนี่ครับมันขโมยคืนมันพยายามจะสู้นะแต่มันสู้พี่ไม่ได้นะครับอืมน้องๆล่าสุดคลิปก็จบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่อยากจะดูคลิปก็กดไลค์ให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับตอนนี้ผมก็ดาวอยู่ที่2,470นะี่ครับโขวิเกจเล่นละคือแบบว่าสปินพี่ก็มี23,000กว่าครับน้องๆเฮ้เก่งเกินเทปทู